สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตช้าหน่อยเมื่อวานนะครับแอดมินก็จะมาอัปเดตบรรยากาศนะครับ เมื่อวานหลังจากที่พิธีไหว้ครูเสร็จที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยก็พาทีมศิลปินนะครับไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดมหาสารคามเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นประจำในทุกๆปี
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ที่แรกนั่นก็คือ ศาลหลักเมืองจังหวัดมหาสารคามสถานที่
ดู ไม้สถานที่ต่างๆด้วยนะครับอันนี้เป็นสถานที่แรกครับผมก็คือ
ที่สอง นั่นก็คือวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับเดี๋ยวไปดูไปชม
อันนี้สถานที่แรกนะครับ ก็เป็นศาลหลักเมืองนะครับจังหวัดมหาสารคามนะคัรับ
บรรยากาศทั้ง สองที่เลยนะคร บ
ผมเป็นสถาน
นะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีโรเม เทพเทวานัง พระหลักเมืองเทวานัง พระภูมิเทวานัง ที่ทูปจะปุกผัง สักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง สารีนัง อุทกังวรัง เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ ข้าพเจ้า ลูกหลานคณะหมอลำใจเกินร้อย และครอบครัวบริวาร ขอถวายซื้อเครื่องสังเวย เครื่องสักการะบูชา และสิ่งต่างๆ แด่องค์พระหลักเมือง ขอองค์พระหลักเมือง จงรับเครื่องสังเวย และสิ่งต่างๆของข้าพเจ้า ขอบารมีขององค์พระหลักเมือง และเทพเทพารักษ์ ที่สถิตอยู่ณที่นี้ จงบันดาลให้ข้าพเจ้า ทำการสิ่งใดได้สำเร็จ สมปณิธาน ที่ปรารถนาทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวบริวาร ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหาย จงแคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งปวง ปราศจากโรคาพยาธิ และจงมีแต่ความสุข ความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญ อธิษฐานครับ ปากแม่ที่จงฟังบันปลายปากกามนสวรรค์ข้ามาท่านผู้สูงส่ง ลิขิตแดงพินบรรจงน้องเสียนลงบวชโอปูชาวายและลูกกู เรียนแฟนฟังท่านผู้ ถ้าผิดพลาดอโหสิคำติชมคือเอาจิตได้สองทางปัญญาไป หมอลำใจก็ลอยเดินตามห้อยอีกเทื่อไป ขอบพระคุณพี่น้องผู้คอยจ้องทัศนะ หากคำเปรียบว่าได้พระคุณทานเกินกำหนดผมยังจดจำคิดคามีแท่นนั้นแสนซึ้ง ระลึกถึงวงเขาบ่เอาใจออกห่าง ยังศึกษาแนวทางระเบียบวาทศิลป์คอย ยังคอยอยู่บ่ปล่อยวาง พ่อศรัทธาผู้ว่าจาง แม่ศรัทธาผู้ว่าจาง เจ้าภาพใหญ่เมตตาผมคนนิยมคนหักยังภาพดีบ่มีเดียว คนทั้งเที่ยวยังยาวกวงอาศัยสิ่งอาศัยดวงแม่งใจทานผู้เชี่ยซอย สืบสานต่อบ่มีถอย เดินตามห้อยผู้เพิ่นรู้หัวใจมึงบ่หวั่นไหว ศีลธรรมน้องยึดไว้ บ่ลบหลู่คู่อาจารย์ฝากผลงานในเด้อครับปีนี้มาอย่าลาลาอ่าง สิพยายามสรรสร้างให้ถึกใจคนรุ่นใหม่ ผมน้ำบอยศรีวิชัยกำลังใจจากพี่น้อง แฟนฟังแล้ว จงเจริญ เจริญ ล้น
หลังจากศาลหลักเมืองจังหวัดมหาสารคาม ศิลปินหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ก็เดินทางต่อไปที่วัดป่าวังน้ำเย็นเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดมหาสารคามใครที่มาจังหวัดมหาสารคามก็ต้องมาวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ
ขยับเอียบนิ่งเกินวายยัง การ ยังหลับคนนอน พักผ่อนเอาเพียง แต่ว่าใจเกินร้อยออกมาล้ำขากองเอาความสุขมอบให้ลุงป้ายาอา เป็นศรัทธาพี่น้อง พากันม่วนกันดีใจได้ไม่เห็นกันใจ ยังบ่อยู่ตาม ออกมา สารพันอดไทยมาตามนาที นี่ผู้ใหญ่ผู้น้อยอย่าใจห้อนถ้าเบิ่งเอา นั่นจนว่ามือเจ้าแจ้งสว่างข้าตา เพ็ญนภาของพัน ขอบพระคุณที่จำได้ แผนที่หนึ่งสำเร็จแล้วแผนที่สองต้องลืมต่อไอ้มันตรงที่จะฝากต้องเดินหน้าต่อไปนะลูก
วางแผนเพื่อที่จะไปเคาะเอาญาติเอาเมืองขึ้นมาเพราะตอนนี้ตกเป็นเมืองขึ้นของเขา บักพญาสุวรรณราชมันเป็นคนคาเสด็จพอตอนนี้พวกเราเป็นเมืองขึ้นหาอย่างทำอย่าง ก็ต้องเอาไปส่งมัน แต่ตอนนี้ พวกเราใกล้จะได้รับชัยชนะแล้วใกล้จะได้ถึงเวลาที่พวกเราจะได้ปลดแอกแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ ตอนนี้มองฉันได้ไปหลอกล่อเอาพระชายาพิมพรซึ่งเป็นเมียของพระเจ้าพญาสุวรรณราชตอนนี้นางหลงมอมฉันหัวปักหัวปั๊ม เปรียบเสมือนยุคลูกไก่ในกับมือสิบีกระต่ายสิค่ายตลอดเสด็จแม่ต้องการแบบไหนสั่งการมาเลยพระเจ้าค่ะ
ดีมากเลยลูกแล้วตอนนี้พี่พ่อไม่ใส่
พิมพร พิมพรได้ยินบอกหากได้ยินแล้วเฝ้ามากแม่มีเรื่องจะปรึกษา
พิมพร มานั่งใกล้ๆแม่หน่อยลูกไม่ยืนใกล้ๆแม่เลยลูกแม่ไม่เรียน
เสด็จแม่มีเรื่องหยังสิคุยกับพิมพรล่ะเพคะ
พิมพรเอ้ยอามันเป็นกษัตริย์แล้วผู้คงลาชเลิงสี พิมพรเป็นเทวีผู้เคียงเฮียงซ้อน นครเฮายังดอยความเจริญมาเทียมเพิ่นขาดเงินทองเครื่องใส่ในทางด้านราชการ
แล้วเสด็จแม่นั้น สิให้เหตุประการไหนหรือสิไปยืมเงินพัฒนาเมืองบาน สิมายืมน้ำหลวงพ่อ ต้องลงทุนหลายล้านเมืองเฮาจังสิเด่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมต้องใจกล้าเข้าฝ่าฟัน
ให้พิมพรวาน ไปขอจากสามีเดิม
ขอเงินจากผัวเก่า
ท่านอยากมีความสุขผู้อามันเท้า หาเรื่องเล่าไปล่อตายใจหลงเสือเอาเงินมาซอยสางเมืองบ้านว่าจังใด
พิมพรทำอะไรสงสารลูกทั้งสาม
อ้าวเขาบอกว่าเขาหูเลย
คนที่อยากมีทางวัน ก็อยากขึ้นนครเขา ได้มาเอาเมืองนี้จะรวยบ่ได้ มา อย่านางเอ้ยอย่าบังคับลู สะใภ้ วางแผนหลอกกัน
ถอยออกไป ถอยไป พี่พ่อเอ้ยท่านจะทำบ่ได้อย่ามาอยู่ห่วงตา อามันได้จัดการแม่ไว้ยิ่งดีแล้ว แนวนางเสือสุนิตากับไผ่พลอย ปล่อยมันไปจังนี้ การที่บ้านแม่บ่เอา นี่นะ พิมพร ปานเจ้าของที่อยู่ต้องถูกถึงที่บ้านเอ๊ะกันธรรมชาติไม่ได้อะไรแม่ว่าใคร อามันต้องฉันรู้นะ จัดการไปแล้ว
นี่พิมพร ตำแหน่งมเหสีเธอก็ได้ตามที่เธอต้องการเลย แค่นี้กลับขึ้นไปขอแบ่งเมืองจากผัวเรามาให้มันที่มีปัญหาอยู่ ก้าวเขาไม่เหยียบแผ่นดินเนี่ยบอกที่จะเห็นบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองบอกเหรอ แค่นี้ทำเป็นมีปัญหา
ท่านอามา ท่านบอกแบบนี้ได้ที่ไหนกัน ท่านเป็นคนบอกเราเอง ว่าถ้ามันก้าวออกมาจากเมืองสุวรรณถามว่าไง บ่ให้เราน่ะกลับขึ้นไปเหยียบเมืองนั้น
และนี่คือบรรยากาศนะครับของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยก็นำทีมโดยบอสบอยเดินทางไป ไหว้ไปกราบนะครับ ศาลหลักเมืองจังหวัดมหาสารคามเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็วัดป่าวังน้ำเย็น นะครับ ก็ฝากแฟนคลับแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ส่วนวันนี้วันที่ 6 อย่าลืมสำหรับ Happy Birthday ของซ้อแอนแอนอรดีนะครับอย่าลืมไป ใครที่เดินทางไปได้นะครับที่บ้านพักก็อย่าลืม เดินทางไปร่วมงานกันเยอะๆนะครับ บอสบอยบอกเลยว่าเตรียมจัดกิจกรรมไว้เยอะมีทั้งสอยดาว ให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับชิงรางวัลแล้วก็มี food truck ด้วยบอสบอยบอกว่าลงทุนเป็นแสนนะครับสำหรับในค่าอาหารใน food truck ในรอบนี้วันเกิดของซอแอน
นอคำนี้ โตบ่มีเงินหมื่นสาวบ่มองแต่ทองคอยคอยง่ายแต่วางเวน โอ้แม่อำพันโอ้ มาอยู่วัดนี่ก็บ่เคยพาลูกน้องมาอยู่